ที่บ้านเออย่ะมันมีบ่อเกลันมีถังแบบน้ําที่มันไม่ค่อยได้ใช้แล้วยังไงแล้วยังไงอ่ะคือเนี่ยก็ไม่รู้จะเอาไปทิ้งแล้วมันจะแต่ก็เสียดายอ่ะแต่เลี้ยงปลาได้ไหมไปเลี้ยงปลาได้ไหมหูมันก็เบื่อแล้วว่ามันต้องเลี้ยงจนไม่รู้จะเลี้ยงไงจะทำอะไรจะทำอะไรคือเอ่ยมีไอเดียหนึ่งแต่ว่าต้องอาศัยพี่แบงค์เนี่ยเป็นคนทดลองใช้คนแรกอ่ามาฟังไอเดียเอ่ยก่อนกันว่าเอามาทำอะไรเอามาเปลี่ยนเป็นสุขขาค่ะ ทำได้จริงๆพี่แบงค์เพราะว่าที่โรงเรียนบ้านบึงแกมเพอเม,มืองจังหวัดขอนแก่นเนี่ยเขาดัดแปลงถังสําหรับเก็บน้าฝนขนาดใหญ่ให้กลายเป็นห้องสุข,ขาค่ะโดยนายสมานฉันจันทรมณน,นะคะผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยเขาก็นําแนวคิดที่จะสร้างความสุขคลายความทุกข์ด้วยการสร้างห้องสุข,ขาใหม่ให้กับคณะครูนักเรียนและผู้ปกครองเนี่ยได้ใช้ประโยชน์กันค่ะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นก็คือถังเก็บน้ําฝนเนี่ยนำมาดัดแปลงเป็นถังแบบฝอ3สาหรือถังน้ําแบบคอนกรีตเสริมเหล็กจํานวน4ี่ถังด้วยกันนะ และเตรียมดป็นเหมืนการทุบทิ้งแต่ว่าทางเรียนเห็นแบบนี้เออเอามาตกแต่งซะหน่อยค่ะเป็นห้องสุข,ขาส่วนตัวแบบนี้กว้าง190ซนมสูง220ซนตมรภายในนะก็มีการทาสีสารปูกระเบื้องสีสันสวยงามติดชักโครกกระจกส่วนด้านนอกเนี่ยเขาก็เตรียมปรับสถานที่ปลูกต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับสร้างความร่มรื่นกันไปค่ะ โดยคุณสมานชันก็บอกนะคะว่าห้องสุขาจากถังเก็บน้ําฝนเหล่านี้นะคะชาวบ้านแล้วก็ผู้ปกครองร่วมกันนะ้าบริจาคทุนทรัพย์ช่วยกันดัดแปลง<ม>คือมี<ด>ความเห็นตรงกันไงไ<ป>ว่าถ้าทุบทิ้งเนี่ยก็เสียดายน่าจะดัดแปลงมาเป็นประโยชน์อื่นๆได้อีกค่ะ นะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันจะมาทําจริงๆเนี่ยอาจจะต้องเสนองบประมาณในการสร้างใหม่รอ,อนานเหลือเกินก็เลยร่วมแรงร่วมใจกันบ้านวัดโรงเรียนดัดแปลงมาแบบนี้ล่ะค่ะเป็นห้องสุขาจากถังเก็บน้ําฝนเก่ามีความสวยงามไปอีกแบบอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังผอ,อพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะครับ,รบพอดีไอ้ถังน้าฝนเนี่ยพอส3ม,สมนี่มันมันไม่ได้ใช้ประโยชน์ครับก็แล้วก็จําหน่ายไปแล้วเราก็เลยคิด คิดหาประโยชน์จากเขาก็เลยเอามาทําเป็นห้องน้ําครับงบประมาณที่ได้ก็จากชุมชนบ้างจากคุณครูแล้วก็หลวงพ่อให้มานะครับแล้วก็ที่ทําก็ชุมชนก็มาช่วยครับเออก็เป็นไอเดียดีๆเนะะาะแต่ว่าเอ๊ะพี่แบงค์คะทำไม<อ>ทำไมดู เ้ออะไรขนาดนั้นเป็นไงได้ผลไหมต้อลองนั่งดูนะทำไมกลิ่นมันออกอะนี่ยังไม่ได้ถ่ายจริงแค่กลิ่นมันออกนะลองนั่งดูก่อนประตูประตูก็ไม่ปิดเลยหรอโอ้โหนี่จะบอกให้เมื่อกี้บ้านหงื่อไปสองเลขก็สดไป2องทีแปดมีหน้าละกินหึ่งเชียงโอ้พอพอก่อนค่ะ